Chippo193 ตอนความลับไม่มีในโลก ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เจ้านายทำไมไม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ลืมซักผ้าดิ นี่ไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้ว
งั้นเดี๋ยวเคียวโกะไปซักผ้าให้นะ
เฮ้ยไม่ได้เคียวโกะมันมีกางเกงในด้วย
ก็ดีดิ
จะบ้าหรือ อีกอย่างน้ำก็ไม่ไหลด้วย
งั้นเจ้านายจะใส่ชุดนี้ทั้งวันเลยเหรอ
ใช่แล้วรอจนกว่าน้ำจะมา ช่วงนี้โคตรวุ่นวายเลยพอสอนนักเรียนเสร็จก็ต้องไปกู้โลกต่อ พอว่างจะซักผ้าน้ำดันไม่ไหลซะงั้น
เจ้านายใส่เสื้อผ้าเก่าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวเปื้อนเยี่ยวไอ้แว่น พอมันฉี่รดกางเกงก็อุ้มพามันไปเปลี่ยนในห้องน้ำ
ใจดีกับเด็กทุกคนเลยเนาะยกเว้นเคียวโกะ
เฮ้ยคิดมากกับเธอฉันก็ใจดีนะ
ยังไงอะเหล่ามาสิ
พอเลิกงานกลับมาทีไรก็หาหนูหาแมงสาบมาให้เล่นตลอด
โอ้ยเจ้านายเอ้ยเคยมองเคียวโกะเป็นผู้หญิงมั่งไหมเนี่ย
ก็มองตลอดนะแมวตัวเมีย
มองในฐานะผู้หญิงธรรมดาทั่วไปที่พร้อมจะเคียงข้างสิ
แกเป็นแมวนะเว้ย
รักข้ามสายพันธุ์
คนกับแมวอะนะ
มันจะดีนะ
เฮ้อไม่กูไม่อยากเป็นผู้บ่าวกินแมว ช่วงนี้ติดสัตว์เปล่าวะเนี่ย ถ้าต้องการตัวผู้นะนู่นแนะนำให้โกรน
ไม่ใช่สเปกอะ
แล้วสเปคแมวมันต้องเป็นยังไงวะ
ต้องหูตั้งตัวสีดำแขนยาว แล้วก็ชอบทำหน้าเมากาวสำคัญสุดคือต้องชื่อโย่ง
ฝันไปเหอะ
หรือว่าเจ้านายมีคนที่ชอบอยู่
ไม่บอก
ก็ได้งั้นเดี๋ยวเคียวโกะจะสืบเอง
เชิญตามสบาย เฮ้ยจะตามออกมาด้วยทำไมเนี่ย
ก็จะมาตามสืบดูไงว่าเจ้านายแอบชอบใคร
ปกติคนจะสืบนี่มันต้องมาแบบลับๆไม่ใช่เหรอวะ นี่มาเดินข้างๆเฉย
สืบแบบซึ่งหน้า แล้วเจ้านายแต่งตัวแบบเนี้ยจะออกไปไหนเนี่ย
หิวข้าว
ก็เลยออกมาทั้งที่แต่งตัวแบบเนี้ยนะ
มันไม่มีใครรู้หรอกว่าภายใต้ชุดเป็นใครอ่ะ นอกจากแก๊งเพื่อนกับไอเด็กสเปซ3คน
สามคนไหนหรอ
ก็มีเป็ดเปิ้ลแล้วก็ทำ
อ๋อที่แอบไปบ้านเราตอนความลับครูโย่งอะนะ
ใช่นั่นแหละ ดูย้อนหลังได้ที่ตอนความลับครูโย่งครับ
ที่บ้านก็มีอาหารแมวนะไม่กินหรอ
ชื่อก็บอกอยู่ว่าอาหารแมว
ขนาดเคียวโกะยังกินได้เลย
ก็อาหารแมวไง
เฮ้ยนั่นมันแบทแมนใช่ไหมฮีโร่ในดวงใจ
ครูใหญ่ไม่รู้ว่าโย่งคือแบทแมน
โอ้แบทแมนขอลายเซ็นหน่อยครับ
เจ้านายมีแฟนคลับด้วย
โอ้โห เห็นแล้วอยากกินลูกชิ้นเลย
คือผมเป็นแฟนคลับมานานมากแล้วครับขอลายเซ็นหน่อยได้ไหม
ได้สิ ขอแลกกับการเลียหัวสักทีได้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
อยากกินลูกชิ้น เคารพครูใหญ่นะครับ
ลักษณะแบบนี้มันคุ้นๆว่ะ
เขาไม่รู้หรอว่าเจ้านายเป็นใครอ่ะ
เหมือนจะไม่รู้นะ
คุณนี่เหมือนครูคนหนึ่งที่ผมรู้จักเลย
เหมือนเหรอครับ ครูคนนั้นเป็นยังไงครับ
ก็ดีนะเป็นครูที่ดีเลยแหละ
แต่เห็นได้ยินข่าวมาว่าชอบทะเลาะกันไม่ใช่หรอ
ผมก็แกล้งทะเลาะไปงั้นแหละแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนดีมาก
ดีมากเลยเหรอ ดีแบบไหน
หน้าตาก็ดีรูปร่างก็ดี
ชมอีกชมอีก
เป็นที่หมายปองของสาวๆในโรงเรียน
ไอ้ยะไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะเนี่ย
อะไรเนี่ยเจ้านายพอจะรู้ไหมคะว่ามีใครที่แอบชอบครูคนนั้นบ้าง
เฮ้ยไม่ต้องบอกครับ
ทำไมล่ะผมบอกได้นะ
ไม่เป็นไรผมไม่อยากรู้
แต่เคียวโกะอยากรู้
อันนี้ใช่นางแมวปะนี่ที่ชอบอยู่ข้างๆกับแบทแมนน่ะ
ใช่แล้วค่ะเราเป็นคู่รักกัน
ไม่ใช่ ยังไงก็แล้วแต่ช่วยทำตัวดีๆกับครูคนนั้นด้วยนะครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
อ้าวครูโย่ง
ครูโย่งไหนเหรอเป็ด
ก็นั่นไง โหยเกือบลืมไปเป็นความลับนี่
เป็ดคือหนึ่งในเด็กสเปซที่รู้ว่าครูโย่งเป็นแบทแมน
ว่าไงเป็ดไหนครูโย่ง
ผมตาฝาดครับคิดถึงครูโย่งมากไปหน่อย
เอาล่ะตกใจหมดนึกว่ามันอยู่แถวนี้ไม่อยากให้มันรู้ว่าเราคลั่งแบทแมนขนาดไหน
รู้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยในครูใหญ่
กูอาย
ผมว่าไม่ต้องอายแล้วล่ะความลับไม่มีในโลก
ทำเป็นพูดดีมันไม่รู้หรอก
ครับไม่รู้ก็ไม่รู้
จริงไหมครับ
ครับว่าไงก็ว่างั้น งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปหาอะไรกินก่อนนะ
แล้วลายเซ็นล่ะครับ
เดี๋ยวผมแอบเอาไปให้ที่บ้าน
ว้าวสุดยอดสมเป็นไอดอลในดวงใจ
สงสารครูใหญ่จริงๆ
เฮ้ยครูดาวเรือง
ตกใจทำไมอ่ะอ้าวแบดบอยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มองสวรรค์เหรอครูดาวเรืองรู้จักแบทแมนด้วยเหรอรู้จักดีเลยค่ะแต่เขาเรียกตัวเองว่าแบดบอยนี่ไม่ใช่แบทแมน
ใช่แล้วเพราะว่าแบทแมนเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์
รู้จักดีนี่หมายความว่าไง
ครูดาวเรืองไม่รู้ว่าแบดบอยคือครูโย่ง เฮ้ยอย่าถามซอกแซก
จะถามอ่ะตอบมาสิคะครูดาวเรืองไม่ว่าจะไปที่ไหนจะทำอะไรแบดบอยจะคอยช่วยเหลือดาวเรืองตลอดเลยค่ะฮะช่วยเหลือตลอดเลยเหรอ
มันเป็นหน้าที่ครับ
ทำไมวันนี้ออกมาตอนกลางวันได้คะแปลว่าเจอกันเฉพาะตอนกลางคืนเหรอ
ก็ทำงานตอนกลางคืนนะ เฮ้ยเคียวโกะถามซอกแซกเหมือนเป็นเมียเลยว่ะ
ก็เป็นไง
จะบ้าหรือ
แล้วไปไงมาไงเคียวโกะถึงมากับแบดบอยได้คะเนี่ย ทำงานร่วมกันค่ะแล้วครูโยไม่มาด้วยเหรอคะ
อะเฮือ
เจ้านายติดธุระมาไม่ได้อ๋อเข้าใจแล้วแล้วทำไมเจอเคียวโกะต้องถามหาเจ้านายด้วยอ่ะก็ไม่มีอะไรค่ะถามเฉย
โอเคแล้วใช่ไหมเคียวโกะ
ๆเอางี้เพื่อเป็นการขอบคุณที่ช่วยเหลือดาวเรืองตลอดมาให้ดาวเรืองได้เลี้ยงข้าวสักมื้อนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคค่ะ
เฮ้ยไม่เอา
เอาค่ะนำทางไปเลย
เคียวโกะ
ทำตัวแปลกๆนะเราเน่ะ
โอ้ยเหงื่อกูแตกเต็มชุดแล้วเนี่ย
ทำตัวมีพิรุธ เฮ้ยไอโยงมาไงฮะครูโยงมาเหรอคะไหน
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวไอโยงครูดาวเรืองยังไม่รู้เหรอ
<coughs> เออยังไม่รู้ระวังด้วย
โอเค อ๋อไม่ได้มาหรอกครูดาวเรืองผมจำผิดคนอ๋อใจหายหมดเลยค่ะเชิญนั่งก่อนครับครูดาวเรืองใจเย็น
เคียวโกะ
ๆอะไรเจ้านาย
ทำไมต้องมานั่งตรงเนี้ย
แสดงความเป็นเจ้าของ
เฮ้ยกูเลยเหนื่อยใจ
เคียวโกะดูสนิทสนมกับแบดบอยมากเลยนะเนี่ยใช่แล้วค่ะเราเป็นคู่รักกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยินดีด้วยนะคะสั่งอะไรดีครับครูดาวเรืองจัดมาชุดใหญ่เลยค่ะเอาอะไรก็ได้ที่แบดบอยชอบกินอ๋อแบบที่ไอโยชอบกินน่ะนะ ครูโย่งมาเหรอคะ
ไอ้ขาว
อุ้ยโทษที ผมจำสลับคนครับครูดาวเรือง เชิญนั่งลงก่อนครับใจเย็นๆ ค่ะ ใจหายหมด งั้นเดี๋ยวผมไปจัดอาหารมานะครับ ขอบคุณมากค่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวนั่งรอไก่โย่งไปก่อน ครูโย่งมาเหรอ
เอาอีกแล้วมึงไอ้ขาว
ไม่ใช่ครับ คือช่วงนี้ผมคิดถึงไอโย่งมากไปหน่อยเลยพูดผิด เชิญนั่งลงก่อนครับใจเย็นๆ ค่ะ ใจหายหมดเลย ครูดาวเรืองเป็นอะไรมากปะเนี่ย พอได้ยินคำว่าครูโย่งต้องลุกขึ้นตลอดเลย ไม่มีอะไรค่ะ
ได้ยินยังเคียวโกะ
มีพิรุธทั้งคู่ ครูดาวเรืองเคียวโกะถามอะไรหน่อยสิ ได้เลยค่ะ ถามมาเลย ครูดาวเรืองคิดอะไรกับครูโย่งหรือเปล่า
ถามอะไรเนี่ยเคียวโกะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยถามเฉยๆ
โอ้ยกูนอ
มันจะดีเหรอที่ต้องบอก ดีสิดี แต่แบดบอยนั่งอยู่ด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรแบดบอยเขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอก จริงไหมแบดบอย
กูอยากหนีออกไปจากตรงนี้
ค่ะ ครูโย่งเป็นคนดี แล้วไงอีก เท่ด้วยแล้วก็ดูมีความเป็นสุภาพบุรุษ อาการออก
เคียวโกะเลิกถามเหอะ
แล้วครูดาวเรืองคิดอะไรกับครูโย่งหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็คิดค่ะ คิดอะไรขอแบบชัดๆนะ ดาวเรืองเขินน่ะ
กูเขินกว่า
บอกมาเลย ชอบครูโย่งค่ะ ฮะ แบดบอยเป็นไรอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจ
กูกำลังจะตาย
ชอบมากเลยเหรอ มากถึงมากที่สุด ชอบมานานแล้วด้วย แต่ว่าดูเหมือนครูโย่งจะไม่ค่อยสนใจเรา ก็อาจเป็นไปได้นะ ครูโย่งอาจจะสนใจคนอื่น
ดูมันพูด
แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้ว่าจะต้องรักข้างเดียว ดาวเรืองก็จะรู้สึกแบบนี้ต่อไป
กูตาย
อาการหนัก
ตอนนี้รู้สึกหน้าร้อนมาก
มันจะเขินอะไรขนาดนั้นฮะ เอาจริงๆนะ เจ้านายก็มีคนที่ชอบอยู่คนหนึ่ง
ฮะ
ไม่ค่อยอยากรู้เลยอะใครล่ะคะ โง่จริงเลยก็เธอ
ไอ้ยา ครูดาวเรืองผมติดธุระกลับบ้านก่อนนะครับซัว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 
เจ้านาย อ้าว มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หลังจากนั้นครูโย่งไม่ไปทำงานที่โรงเรียน3 วัน เพราะอายครูดาวเรือง รู้หรือไม่แบทแมนถูกสร้างขึ้นโดยศิลปินชื่อบ๊อบเคนและนักเขียนชื่อบิลฟิงเกอร์